สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูบาสนะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการเป่านะครับ แล้วก็ท่าจับขลุ่ยรีคอร์เดอร์ แล้วก็ ตำแหน่งเสียงของขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะครับว่าแต่ละนิ้วมีเสียงอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะมาเริ่มการจับแล้วก็การเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะครับเราก็จะมาเรียนรู้กับตัวขลุ่ยรีคอร์เดอร์ก่อนนะครับ ว่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์มีทั้งหมดกี่ส่วนนะครับ ขลุ่ยรีคอร์เดอร์จะมีทั้งหมด สาม ส่วนนะครับได้แก่ ส่วนหัวนะครับ ซึ่งเราจะถอดออกมาได้นะครับ ครับอันนี้ก็คือส่วนหัวนะครับจะเป็นส่วนสำคัญที่สุดนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดเสียงนะครับโดยการเป่าเสียงผ่าน ปากนกแก้วตรงนี้นะครับ และอันนี้ก็จะเป็นส่วนกลางนะครับส่วนกลางก็จะมีรูนะครับเอาไว้ให้เราจับตัวโน้ตนะครับแล้วก็ส่วนท้ายนะครับก็จะเป็นเอาไว้ให้จับโน้ต ตัวสุดท้ายนะครับก็คือนิ้วก้อยนะครับเราสามารถปรับได้ตามนิ้วความยาวของเรานะครับส่วนนี้นะครับ อ่าต่อไปนะครับครูจะมาสอนเรื่องการ จับ จับโน้ตนะครับโดยการวางนิ้วนะครับอ่าวางนิ้วนะครับหัวอ่ามือซ้ายนะครับจะอยู่ข้างบนนะครับ อ่าโดยการใช้นิ้วชี้ กลางแล้วก็นิ้วนางนะครับส่วนนิ้วโป้งนะครับจะจับ ช่องข้างหลังนะครับ จะปิดไว้นะครับ ส่วนมือขวานะครับเราจะใช้จับตัว นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนะครับแล้วก็นิ้วก้อยนะครับ ถ้านิ้วก้อยเราสั้นหรือยาวก็สามารถปรับได้นะครับตาม ตามรูปนิ้วของเราเลยนะครับ ต่อไปนะครับการเป่านะครับให้เราจำลองเสียงนะครับ เหมือนเราพูดคำว่า two two นะครับแต่จะไม่ให้พูดออกเสียงนะครับจะให้เอาออกแค่ลมนะครับ โดยการที่เราจะเป่า two ตามตัวโน้ตนะครับตามแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปนะครับโดยครูจะให้โน้ตตัว ทีลาซอนฟามีเรโดนะครับจะให้นักเรียนเป่านะครับเป็นแบบฝึกง่ายๆนะครับให้นักเรียนได้เริ่มเป่าก่อนนะครับ อ่านะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวครูจะเป่าสาธิตให้ดูนะครับอ่าให้นักเรียนได้ดู ว่าเป่าเสียงออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับอ่า อ่าโอเคครับเสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวครูจะเป่าเป็นตัวอย่างให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับอ่าให้นักเรียนกดตามนิ้วครูได้เลยนะครับอ่าเริ่มจาก อ่าเราปิดทีละนิ้วนะครับเริ่มจากนิ้วชี้นะครับของมืออ่าข้างซ้ายนะครับ อ่าครับแค่นี้เราก็จะสามารถไล่โน้ตตามแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปได้นะครับโดยการไล่จาก ที ลา ซอน ฟา มี เล แล้วก็โดนะครับอ่านี่ก็เป็นวิธีการจับนะครับอ่าแล้วก็การฝึกเป่า แล้วก็ตำแหน่งโน้ตนะครับในขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะครับอ่าให้นักเรียนนะครับ สามารถดูคลิปวิดีโอของครูนะครับแล้วก็ฝึกซ้อมได้ตลอดเวลานะครับอ่าวิดีโอนี้ครูจะไม่ลบนะครับเราสามารถกลับมาทบทวนได้ตลอดเวลานะครับถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถ สอบถามครูได้ตลอดนะครับอ่าครูก็พร้อมให้คำตอบเสมอครับ ครับสำหรับวันนี้ครูก็ นำการเรียนการสอนนะครับการเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ